เลขดับบนทุกหลัก งวดนี้ 1 พฤศจิกายน 65
คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูแนวทางเลขดับขาดบนสายแข็งนะครับ หรือดับ3ตัวบน สถิตินะครับ1ปีนะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ วิธีคิดนะครับ ให้เอาหลัก10บนนะครับ บวกหลักหน่วยบน แล้วก็มาบวกหลัก10ล่างนะครับ บวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวก7เลขคงที่นะครับ ก็จะได้ดับ3ตัวบนนะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับ งวดที่หวยออก669นะครับ ให้เอา6นะครับ มาบวกกับ9นะครับ แล้วก็มาบวกกับหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างออก50นะครับ มาบวก5นะครับ บวก2ครั้ง แล้วก็บวก7นะครับ ก็จะได้บวก6บวก9นะครับ บวก5บวก5แล้วก็บวก7นะครับ เท่ากับ2นะครับ ก็จะได้เลขดับบนทุกหลัก2นะครับ หวยออกงวดที่แล้วนะครับ ออก106บนนะครับ ไม่มี2นะครับ เท่ากับดับผ่านนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้ ให้เอา หลัก10บนนะครับ0นะครับ แล้วก็ดับหน่วยบนนะครับ6แล้วก็ดับ10ล่างนะครับงวดที่แล้วก็คือ1นะครับ ก็จะได้นะครับ0นะครับบวก6บวก1บวก1นะครับแล้วก็บวก7นะครับ ก็จะได้ดับ3ตัวบนนะครับงวดนี้ก็คือดับ5นะครับ ไม่มี5นะครับมาบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ กับดับ3ตัวบนสายแข็งนะครับงวดนี้ ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับปี65นะครับ ไม่มี5นะครับมา3ตัวบนนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ